กินอะไรมาวะ
กินแค่กาแฟอย่างเดียวนี่นับว่ากินไหม <chuckles>
ไงมันบ่ายสามสี่โมงกินกาแฟเหรอ ไอเอฟเหรอ
เออ ไอ เอฟ นิดนึงแล้วค่อยไประเบิดตอนเย็น
ไอ้เหี้ย ไอเอฟโหดจัดกินมื้อเดียวบอมเย็นทีเดียวเหรอ
เออ ใช่ปากแปลกปะล่ะ
เออโหดจัด
ปกติเขากินกันแบบเช้ากลางวันนะหยุดเย็น
เออแต่กินกาแฟมันก็ทำให้ไม่หิวเว้ย
เออจริงงงแต่แต่ท้องร้องนะ
ไม่หิวลากลากระยาวใช่แต่ท้องร้องแต่ไม่หิวท้องโล่ง
แต่ แต่ในสมองอะ <chuckles> ในสมองอะแม่งแบบ
เออสมองก็จะนี่หน่อยแต่เออมันไม่รับพลังงานมันก็จะเบอร์เบอร์หน่อย
ใช่ใช่เบลอร์จริง
เออ โอเคคือหลอนที่คอร์ดวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าขนาดนั้น
มา
ไม่ได้เป็น
เออ
ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าเลยดีกว่า แต่เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่กูไปเจอมาในเว็บต่างประเทศ
อืม เออ
ซึ่งถ้าให้เล่าแม่งคือคลิปแม่งไม่ได้เป็นเส้นเรื่องขนาดนั้นว่ามันคือคลิปอะไรเว้ย
อืม
แต่แบบพอจับใจความได้มันคือเพื่อนผู้หญิงสองคนอะ กำลังยืนแนะนำน้ำหอมมันอยู่
อืม อ
เอือแล้วก็เหมือนเล่าเรื่องแปลกๆอะไรให้ฟังว่าเออน้ำหอมที่กำลังหยิบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกลิ่นมันเหมือน
ม
ใครบางคนที่เขาให้คำนิยามว่าเป็นแม่คนหนึ่งที่บ้าๆ เออ
เหรอนิยามกลิ่นน้ำหอมอะนะ
เออนิยามกลิ่นน้ำหอมแบบบ้าๆแล้วก็
เออ
เขาก็เล่าเขาก็เล่าว่าไอ้แม่คนบ้าๆคนเนี้ยที่น้ำหอมกลิ่นคล้ายๆกันเนี่ย เคยเอาหมาพุดเดิ้ลเข้าไมโครเวฟเว้ย แล้วก็แล้วก็แบบ
เนอะ เออ
ก็ถามแล้วเอ้าเขาเขาเอาเอาเข้าไมโครเวฟทำไมอ่ะเอามากินเหรออะไรเงี้ยเขาบอกใช่เขาเอามากินแล้วสุดท้ายเนี่ย เวฟเพื่อที่จะมากินแต่ไมโครเวฟระเบิด ก็เลยตายทั้งทั้งคนทั้งหมา
เออเออ เออ
เออก็คือยืนยืนคุยกันน้ำหอมแล้วเรื่องเรื่อง แม่คนหนึ่งเอาหมาเข้าไมโครเวฟอ่ะมันจะแบบ
อะไรวะ
มึนๆหน่อยว่าเอออะไรมันเกิดขึ้นแล้ววะ
เออมาไงวะเออ
แล้วแล้วตัวคลิปอ่ะมันจะแนวถ่ายแบบกล้องวิดีโอยุคเก่าไอ้ไอ้ยุควิดีโอม้วนเทปอะ วี เอช เอส อ่ะ เออ
อ่าเวลาซูมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สี่ต่อสามเออมันจะแบบเบอร์เบอร์มันจะไม่ค่อยชัดหน่อยมันเป็นเหมือน analog horror เลยกูคิดว่านะ
อ่า
เออเออนั่นเออใช้คำว่า analog horror จะได้ งานจะดูแบบว่าแล้วก็เสียง
อืม
เสียงดนตรีอ่ะแม่งจะขัดแย้งกับเนื้อเรื่องเว้ย แบบขัดแย้งจัดดัดเนื้อเรื่องแบบเลือดสาดแบบดนตรีแม่งแบบบรรเลงแบบตึงตึงตึงเหมือนเด็กอ่ะดนตรีเด็กเออ
อา อ่าดูสดใสดูแบบผ้าขาวอืม
ใช่ แล้วแล้วระหว่างเนี้ยเดี๋ยวก่อนตอนตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูนะแล้วก็ไปเรียกพร้อมกันคือมันจะมีพวก footage อะไรก็ไม่รู้ว่าแบบบ้านไฟไหม้ตึกถล่มหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆอยู่ตามซีนในห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยเออต้องลองสังเกตซีนพวกนี้มันคือ
เออเออเออ เออเออ
มันเออมันมันคืองานศิลปะที่แบบไม่ได้มีเส้นเรื่องตรงขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวกูจะเปิดมึงดูอ่ะเดี๋ยวเปิดมึงดูนะ
ดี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  เออ
สามสองหนึ่ง เหมือนเป็นการทำเพลง
อันนี้คือเสียงมันเหรอ
ใช่เสียงคลิปเลยทำเพลงนะ
This one here smells great. Which one? Mmm, smells like mother's crazy sister Kate.
ฮะ
You think so? Yeah, I do. It smells so good. She couldn't have been that crazy. I don't think so.
Oh, you don't
Think so, huh?
เฮ้ย
know.
อะไรอะ
Well, she put her poodle one time in a microwave oven to eat it?
เออ
Yeah, to eat it? Oh, no. No, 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 silly. To dry it.
No, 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 no.
But it exploded. And they were both found dead. She must have been out of her head.
อ๋อ
Oh, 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 oh.
อ๋อ
Here it is.
เออ
มันเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
There's my favorite perfume we've been looking for everywhere.
เออ
Why don't you buy one for me too, and I'll meet you at the door. Okay. Okay. Bye-bye.
เฮ้ย
Bye-bye.
เฮ้ย
Bye-bye.
เนี่ย
เออ เฮ้ย
รู้สึกถึงความไม่สบายใจไหม
เออ
แม่งกังวลยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มัน ใช่ ๆ ๆ แต่ แต่ รีแอกชัน ของ ของ ของคนที่แบบอยู่หน้า shelf นี่คือแบบดูสนใจมันมาก แต่ว่าแบบคนดูอย่างเราแม่งรู้สึกกังวลอะ เหมือนที่มึงบอก
มันเออมันขนลุกคือคืองานเนี้ยจริงๆมันมันเป็นวิดีโอยาวกว่านี้เว้ยประมาณสิบเอ็ดนาทีเออแต่อันนี้ช็อตมาเฉพาะตอนที่มันเป็นฉากที่ซื้อน้ำหอมกัน
เออ อืม เออ
คนนี้เขาเป็นศิลปินเว้ย
อืม
ศิลปินที่สร้างงาน horror ชิ้นเนี่ยเขามีชื่อว่าเซลซิล่าคอนดิตเอ่อ
อืม
artist คนเนี้ยเขาจะสร้างงานแบบ แนวแบบอวัยวะภายในอ่ะ เออเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเละๆแล้วก็จะเห็นมีมีซีนหั่นเนื้อใช่ไหม มีหั่นนงหั่นเนื้ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแนวคิดที่แบบว่าเหมือนเหมือนการถูกล่าสักอย่างนึงเว้ยเอองานเขาจะแบบแนวๆเนี้ยแล้วก็จะสร้างบทเพลงที่มันขัดแย้งกับเนื้อเรื่องแล้วก็ภาพที่มันแบบดูกำกวมกำกวมแล้วมันไม่สบายใจอ่ะ
เออ เออ ๆ ๆ
เออซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดนะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอพูดทีละจุดก่อนนะจุดแรกอ่ะแม่งคือแม่งคือคนนี้เว้ย
ใช่ ๆ สิ่งที่กูเห็นน่ะ เออ
แบบอ้าปาก เออคิดว่าน่าน่าจะใส่หมวกใส่หัวสักอย่างหนึ่งเนี่ยยืนอ้าปากอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยก็ขนลุกแล้ว
เออ เออ แค่นี้ก็ขนลุกแล้ว
เออแม่งแบบเออเป็นพนักงานแนะนำน้ำหอมแต่แบบเอออ้าปากแล้วตัวแข็งๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขนลุกซีนถัดมาจะเป็นซีนเนี้ยที่เขาบอกว่าเหมือนกลิ่นแม่ที่มันเป็นบ้าคนหนึ่ง เออได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แม่เป็นบ้าคนหนึ่งใช่ไหมแล้วแบบเออกลิ่นเนี้ยมันดีมากนะแล้วก็เป็นฟุตผู้หญิงวิ่งไปกลาง
เออ
หิมะ อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ ทุ่งอะไรสักอย่างเออ
ก็น่าจะเป็นตัวแทนของคำว่าที่เขาบอกแม่หรอมั้งวิ่งไปทุ่งบ้าๆเออแล้วก็
อา ๆ ๆ อืม
อ้าวคุณไม่คิดแบบนั้นเหรอแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย เธอเคยเอาหมาพุดเดิ้ลเนี่ยเข้าไปในไมโครเวฟไปนะแล้วก็มีฟุตหมาพุดเดิ้ลไอ้เหี้ย
อืม
เออฟุตหมาพุดเดิ้ลแล้วก็ตัดมาที่ซีนนี่
แล่เนื้อเหรอ?
หั่น คือ
เออ
คืออันนี้แม่งเป็นเป็น continue shot visual อะแบบแบบ ไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลไม่ใช่แล่หมาพุดเดิ้ลเข้าใจปะแล่ไก่แล่หมูก็ได้
อา อา
แต่คือพอมันต่อกันอะแบบแล้วกำลังเล่าเรื่องว่าเคยเอาหมาพุดเดิ้ลเข้าไมโครเวฟอะแล้วพอมันต่อกันมันก็เลยทำให้ว่าเฮ้ยนี่มันคือหมาพุดเดิ้ลว่ะ
อา อา ภาพประกอบ เหมือนแบบประกอบการเล่าเรื่อง
เออ
เออ
ใช่ประกอบเล่าเรื่องแต่จริงคือฟุตคนหั่นไก่ก็ได้อะใช่ไหม
อา
แล้วแล้วมันผูกกันเองสมองเราแม่งผูกกันเองเว้ยเอาไปผูกเองก็คือหมาพุดเดิ้ลอะไรเงี้ยแล้วก็ถัดมาก็เป็นซีนที่เนี่ย
อาใช่ เออ เออ
no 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 น่ะเสียงแม่งหลอนหูเว้ย
อุ๊ย เออ ใช่ มัน มัน มันหลอน ๆ เว้ย
เออคีย์เพลงแม่งไล่ระดับอะ
แล้ว
no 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 อะไรแบบ
No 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 No
เออ แล้วไอ้ดูทักซิโดข้างหลังมันทำอะไร แบบมันมันเอามายืนประกอบแบบแม่งหลอนอะ เห็นไหมแล้วตัวตัวเอกคืออยู่ไงเราเป็น
เออ
space ตรงเนี้ยเว้น space ครึ่งหนึ่ง
เออเว้นครึ่งหนึ่งเลยอะ
เออ
เด่นเลยอะอืม
เว้นครึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วก็ระเบิดออกก็ดูทำท่าดิโอ้โหไม่ใช่เหมือนประกอบเพลงเด็ก
เออ
เออไมโครเวฟเอาหมาใส่ไมโครเวฟแล้วมันก็ระเบิดออกแล้วสุดท้ายพวกเขาก็พบศพทั้งคนทั้งหมาอะไรเงี้ย
ใช่ๆ เออ
เออและมีฉากเลยเอาเอาออกมาจากหัวทีไอ้เรื่องเนี้ยที่เธอเล่าเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเอออ่ะแล้วก็เป็นฟุตบ้านไฟไหม้
อา
มีบันไดโถงบันไดแคบๆเดินขึ้นไป
อา
บ้านไฟไหม้ตึกถล่มแล้วเพลงแม่งก็แบบล้านลามากเลยนะ
อืม ดูแบบ ตึง ตึ๊ด ตึง ตึงตึ๊ด
เออ
ตึง แบบ
ใช่เพลงแม่งโอ้โหแม่งแบบแม่งขัดแย้งมากแล้วก็
เออ
อ่ะน้ำหอมโปรดทำไมแบบอ่ะมันมีฟุตนี่หมุนหมุน
อาฉีดน้ำหอมอาแบบแต่งตัว
หมุนแบบอ่าเจนน้ำหอม
อา
อันนี้น่าจะเป็นจะเป็นฉากแบบเหมือนตัดมาที่ซื้อน้ำหอมกลับบ้านไปแล้วปะ ก็เป็นได้นะ
เออน่าจะกลับบ้านมาแล้ว ได้น้ำหอมมาแล้ว
เออมาทดลองใช้แล้วก็เป็นภาพผู้หญิงเนี่ยเออแล้วโอ้โหนี่กูน่ากลัวมากกูขนลุกเชี่ยตาโต
เออ ตาโต
เออเหมือน
เขียนตาเด่นมาก
กูว่าเขาเขาตั้งใจ casting นักแสดงตาโตๆมาเว้ย
เออ
แล้วแบบเหมือนเบิกตาอะไรเงี้ยมันมันมันก็ดูไม่มีอะไรนะแต่มัน รู้สึกแบบถ้าผู้หญิงคนนี้จ้องหน้ากูคงกลัว
มันดูตาเป็นประกายนะ เอาดี ๆ เหมือนแบบ เฮ้ย จริงเหรอ ดูสิ
เออเออ
อาสังเกตนะ
ไม่จริงเหรอน้ำหอมนี้อะไรเงี้ย
มันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ
เออน่ากลัว
เออ
แล้วก็เป็นซีนที่แบบ เนี่ยฟุตหมายังมาเรื่อย
เออ
ๆมีหมาเดินไปก่อนหน้านี้มันก็มีหมาอีกใช่ไหม
ใช่
ที่แบบว่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจูงหมาเนี่ยเออฟุตหมา
เนี่ยๆ ๆ ๆ ๆหมาวิ่งเนี่ย อืม
เนี่ยมีมงมีหมาวิ่งเนี่ยที่ก็หมา เออบวกประกับบวกกับเรื่องแรกที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันอะคือพุดเดิ้ลถูกใส่ไมโครเวฟใช่ไหม มันก็เลยแบบเริ่มเริ่มเห็นหมาในงานชิ้นเนี้ยเปลี่ยนไปเว้ย
เออ ระเบิดแล้ว เออ
ถ้าไม่มีเรื่องราวพุดเดิ้ลอ่ะเราก็จะรู้สึกเฉยๆใช่ไหมว่าเออพุดหมาวิ่งอ่ะแต่พอได้รับรู้ว่ามีเรื่องหมาถูกใส่ในไมโครเวฟอ่ะก็เลยมองหมาเปลี่ยนไปไอ้เหี้ยเออนี่คือการบังคับอย่างหนึ่งอ่ะฟุตหมาอย่างเงี้ย
เออ เออ ว่า
แล้วก็อ่ะ โอเค ลองใช้น้ำหอมไหม ไอ้ทักซิโดก็ตามมาที่บ้านมึงมึงมึงบอกว่าไงนะเหมือนแบบซื้อมาแล้วไอ้นี่มันตามมาที่บ้านใช่ปะ
เออ ใช่ เออ เหมือนวิญญาณตามติดอะ อารมณ์อะ แล้วสังเกตดูสีหน้าผู้หญิงอะ
เออ
มันจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยสบายใจนะ หมายถึงว่ามันมีความแบบกังวล
อ่าอ่าอ่า
อะไรสักอย่าง เออ
เออเออแล้วก็ทักซิโดก็คือยืนอยู่ตรงที่ test น้ำหอมตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
เอออาจจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วกูสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยอันนี้ขนลุกสุด
เออ
คือ ผู้ชายอยู่ข้างหลังอะเหมือนเหมือน movement อะไม่ใช่การเดินปกติเว้ย
เป็นการแบบฟืบสไลด์เข้ามา
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ
เออ
กูให้ครับให้ความรู้สึกว่าเหมือนแกว่ง เหมือนแกว่ง
แกว่ง
ใช่พอพอใช้คำว่าแกว่งอะจะรู้สึกว่า เขาฆ่าตัวตายปะวะเหมือนแขวนคอ
ต่องแต่งเหรอ?
เนี่ยเอาลองลองดูดิเห็นปะ feel เหมือนแกว่งมาเห็นปะ
เออ
เนี่ยเหมือน anchor มันอยู่ตรงแถวๆคอไหมแล้วก็
ตรงคอ
เออเนี่ยแล้วก็แกว่งตัวมามันไม่มีทางที่คนจะเดิน
เออ
smooth ได้ขนาดเนี้ยเห็นไหม
อา ใช่
แล้วดูเขาเขาตั้ง reflect ไว้อะ ตั้งกระจกอะ
เออ
โคตรน่ากลัวเลย อ้าปากอยู่เงี้ย
แล้วก็เห็นหน้าใช่ไหม แต่ว่าตรงตรงจริง
เออเห็นหน้า
ๆ ที่ไม่ได้กระจกอะ เหมือนแบบถูกตั้งจงใจในการตัดคอทิ้ง
เออใช่หั่นคอทิ้งแล้วเห็นในกระจกแทน
อืม อืม
เออเดี๋ยวมันคือความไม่สบายใจอ่ะมึงมึงเจออะไรอีกไหม ในงานที่เนี้ย
แล้วกูรู้สึก การ กูรู้สึกเรื่องน้ำหอมอะ แบบว่ากูเคย
เออ
เหมือนกูเคยเห็นเรื่องหนึ่งที่เหมือนเป็นการสกัดน้ำหอมจากมนุษย์ แล้วเขาดูเขาติ๊ต่างเวลาเราซื้อน้ำหอมมันอาจจะมีการติ๊ต่างเป็นภาพให้นึกถึงเนาะ ก็คือเขาแบบ
อ่า
เขาติ๊ต่างว่าแบบเป็นป้าบ้าๆคนหนึ่งที่ ที่เลี้ยงหมาพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบ เฮ้ย มันการเอากลิ่นป้าแกมาสกัดเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้คือแบบนึก
น่าจะเรื่อง perfume ที่สกัดน้ำหอมมาจากมนุษย์อะ
เปล่า เออ เคยเห็นพล็อตเรื่องนี้อยู่แบบผ่านๆ แล้วแบบ เออ มันทำให้นึกถึงเรื่องนั้นน่ะ
เออใช่แล้วงานมันก็แบบไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าน้ำหอมนี้ทำมาจากอีแม่บ้าๆคนนั้น ที่เอาไมโครเวฟเข้าเอ้ยที่เอาพุดเดิ้ลเข้าไมโครเวฟอะ
เออ เออ
ไม่มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นเลยคืองานเขามันจะกำกวมเหมือนเหมือนแบบสไตล์เขาอะนะไม่ได้เป็นเส้นเรื่องชัดเจนแล้วจริงๆอะมันมันเป็นวิดีโอตัวเต็มมาสิบเอ็ดนาทีทุกคนน่าจะลอง
อืม อืม อืม
search ลอง search ดูไปได้อะเออ
เออ
ไม่รู้ว่า search แบบว่าอะไรวะ two girls perfume อะไรจะเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ได้เผื่อแบบอยากไปไล่ดู
อืม ดูตัวเต็ม
เอออยากไปดูตัวเต็มอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮียตัวเต็มมันก็น่ากลัวเว้ยแม่งแกแม่งก็จะอย่างเงี้ย
อืม
เออแบบมีซีนเดินกลับออกมาจากห้างแล้วก็ไปนู่นไปนี่ประมาณสิบเอ็ดนาทีอะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบชัดเจนไม่ใช่หนังสั้นอะแต่เป็นอย่างเงี้ย
เออ เออ อา
โดดไปโดดมาโดดเข้านู่นโดดเข้านี่เปลี่ยนช็อตไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อา
เออไม่ได้ดูน่ากลัวน่ากลัว
กูกูมีสิ่งหนึ่งที่กูนึกถึงเว้ย วิธีแบบตัวเพลงอะ
คือ
คุณนึกถึงแบบพวกดิสนีย์อะ
อ่า
นึกออกเปล่า แบบเวลาแบบว่าเขาจะมีแบบช่อน ท่อนร้องเหมือนโอเปรา เขาเรียกว่าร้องอะไร ร้อง ร้องเพลงแบบ
อ่าเออเออเหมือน
หนังดิสนีย์อะ
เออเหมือนแบบ
แล้วสังเกตตอนช่วงร้องตอนแรกมันยังไม่มี beat เพลงขึ้นมาถูกเปล่า
เออ
จังหวะพูดของเขาแม่งแบบเหมือนแบบเขาคลอ beat เขาคลอ metronome นั้นไว้อะ ตึ๊ด
อ่าฮะ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออเออ
แล้วพอแบบว่าเหมือนแบบพอเข้าช่อนท่อน
พูดตามจังหวะ
Hook ใช่ปุ๊บ เพลงขึ้นปุ๊บ มันก็จะแบบไปตาม beat เลย
เออ
ซึ่ง ซึ่งแม่งแบบอย่างที่บอกอะ แม่ง contrast กับ
ใช่
กับเนื้อหาของมันอะ
ก็
กับเพลงอะ เหมือนแบบดูโลกสวย
เออ
มันดูแบบสดใสไปหมด ดูแบบ อุ๊ย มันน่าตื่นเต้นนะ มันอย่างเงี้ย
เออมันก็เลยน่าขนลุกเนาะโอ้โหที่ดูกี่ทีแม่งก็ไม่สบายใจ
เออ มันดูรู้สึกอึด
ฝรั่งฝรั่งในเว็บบอร์ดแม่งบอกว่าดูดูกี่ทีแม่งก็ไม่สบายใจ <laughs> มีคนบอกว่ากูกูดูคลิปนี้แล้วกูจะตายภายในเจ็ดวันไปเนี่ย <laughs> เหมือนเราเป็นคลิปแบบ
มันดูอึดอัดอะ
ต้องคำสาปอะไรเงี้ย
เออ
เออแต่จริงๆคือเป็นงานของ artist ชิ้นหนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น
อืม
analog horror ของต่างประเทศแหละกูว่านะ
เอ
แต่ว่า analog horror ที่เราดูดูมาในฝั่งไทยคือจะแบบจะเป็นเนื้อเรื่องเนาะอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แต่ในบ้านรัฐบาลประกาศอะไรเงี้ยแต่กูว่างานอะไรแบบนั้นมันก็แบบน่าขนลุกเว้ยไม่ต้องมีไม่ต้องเล่าเรื่องชัดเจนอะ
อๆ ๆ ใช่ ๆ อืม
แต่มันก็แบบ
มันเหมือนกับ สื่อสารอารมณ์อะ ใช้ ใช้ ใช้ภาพกับเพลงให้เราแม่งแบบไม่รู้หรอกว่ามัน เนื้อเรื่องมันประมาณไหน มันรู้คร่าว
เออ
ๆ อะ แต่ว่ามันจะรู้สึก ถึงแบบเหมือนเขาเปรียบเปรยเปล่าวะ อะไรสักอย่างอะ ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ
ก็เออก็ใช่
เปรียบเปรยทางด้านความรู้สึกอะ
ก็ใช่
เออ
เอออ่ะนี่ก็คืองานศิลปะชิ้นนี้
ให้ เออ เชี่ย แต่กูด
อ่ะ
ดูสายตาเขาสิ
เออยุคแม่งไปจ้องจ้องตาผู้หญิงตาโตๆ
ไอ้สายตาเหมือนแบบ เหมือนตาเขาแบบ เฮ้ย จริงเหรอ แต่มันเป็นการจริงเหรอที่แบบ ตาเขาแม่งแบบเหมือนจะแบบดูแบบเปล่งประกายแบบสดใส แต่มันดูเปล่งประกายแบบ
เออเออ
จริงเหรอ อย่างเงี้ยนิดหนึ่ง
เออ
มันมีนิดหนึ่งอะ เออ
อ่ะอ่ะนี่
นี่มีบ๊ายบายตรงหลังด้วยนี่ นี่ ๆ ๆ บ๊ายบาย
เออใช่บาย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 
บ๊ายบายย้ำอยู่ สองสาม ทีอะ ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เหมือนแบบบ๊ายบาย
เออ
ขยี้อะแบบเจอแน่ เจออีเนี่ย ข้างหลังเนี่ย
ทักซิโด
เออ Tuxedo ข้างหลังนี่แน่
เออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออ
เดี๋ยวมีอะไรมาให้ดูเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกครับหลอนดิเออแล้วเรามานั่งดูกันว่ามันมันน่ากลัวยังไงเอออ่ะทุกคน
เออ หลอน ๆ ๆ เฮ้ยทุกคนอยากรู้อะ อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับอันเนี้ยเรา
เออเออมองเห็นอะไรเพิ่มเติมไปสามารถ
ลองมาคุยกันหน่อย
Comment บอกได้ถ้ามองเห็นอะไรเพิ่มเติมก็
เออมาแชร์กัน
Comment มาเดี๋ยวลองไปไล่อ่านครับ โอเคคือหลอนในวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอังคารหน้าโอเคไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ